สุกี้ตี๋น้อย vs ลัคกี้สุกี้ หากพูดถึงร้านอาหารบุฟเฟ่ต์แนวสุกี้ในเมืองไทยที่ได้รับความนิยมและกำลังมาแรงในตอนนี้ เราก็คงจะนึกถึงสุกี้ตี๋น้อยที่เปิดเที่ยงวันยันตี 5และน้องใหม่มาแรงอย่างลัคกี้สุกี้ที่ยอดขายสาขาแรกวันละ 1.82 แสนบาท โดยทั้งสองแบรนด์จะมีจุดเด่นและน่าสนใจอย่างไรไปติดตามกันค่ะ สุกี้ตี๋น้อย ธุรกิจร้านอาหารบุฟเฟ่ต์สุกี้ตี๋น้อยได้รับความนิยมอย่างมากในเมืองไทย มีสาขาราวๆ 41 แห่งภายใต้การบริหารของคุณณัฐมนต์พิสารกิจวานิชผู้ก่อตั้งบริษัท BNN Restaurant Group จำกัด จุดเริ่มต้นของสุกี้ตี๋น้อยมาจากครอบครัวของเธอดำเนินธุรกิจร้านอาหารเรือปั้นหยามาก่อนทำให้เธออยากทำธุรกิจร้านอาหารเป็นของตนเองสำหรับสุกี้ตี๋น้อยได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว อาจจะเป็นเพราะราคาสบายกระเป๋า 219 บาท และเปิดให้บริการ 12 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา ลูกค้าสามารถเลือกรับประทานได้ทุกเมนู ตั้งแต่เนื้อวัวไปจนถึงซีฟู้ด นั่งได้สูงสุด 1 ชั่วโมง 45 นาที จึงทำให้สุกี้ตี๋น้อยคุ้มกว่าที่อื่นๆ จุดเด่นของร้านสุกี้ตี๋น้อยอีกอย่างคือ แต่ละสาขาจะมีที่จอดรถกว้าง ยิ่งสาขาใกล้ๆ สาขาในอาคารสำนักงานก็จะจอดที่อาคารได้ ปัจจุบันร้านสุกี้ตี๋น้อยมี 41 สาขาครอบคลุมทั่วกรุงเทพและปริมณฑล ตั้งแต่ถนนพหลโยธินเลียบทางด่วน ถนนเกษตรนวมินทร์ กาญจนาภิเษก แจ้งวัฒนะ ลาดพร้าววังหิน ศรีนครินทร์ สมุทรปราการ พระราม 4 นอกจากนี้ร้านสุกี้ตี๋น้อยยังมีการออกโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลา จึงกลายเป็นร้านบุฟเฟ่ที่สามารถจับกลุ่มลูกค้าปกติและลูกค้าที่ทำงานตอนกลางคืน รวมถึงลูกค้ากลุ่มที่ไม่ต้องกังวลต่อการรีบเพื่อกลัวว่าร้านจะปิดก่อนอีกด้วย ด้วยความที่เป็นธุรกิจที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็วทำให้ในปัจจุบันสุกี้ตี๋น้อยได้มีกลุ่มทุนใหญ่อย่าง เจมาร์ท เข้ามาถือหุ้นสัดส่วน 30% คิดเป็นเงินลงทุน 1,200 ล้านบาท นั่นทำให้กิจการสุกี้ตี๋น้อยมีมูลค่ารวม 4,000 ล้านบาท รายได้สุกี้ตี๋น้อย ปี 62 รายได้ 499 ล้านบาท กำไร 15 ล้านบาท ปี 63 รายได้ 1,223 ล้านบาท กำไร 140 ล้านบาท ปี 64 รายได้ 1,572 ล้านบาท กำไร 148 ล้านบาท ลัคกี้สุกี้ ลัคกี้สุกี้ น้องใหม่ในตลาดธุรกิจร้านอาหารบุฟเฟ่ต์เมืองไทย ก่อตั้งเมื่อช่วงปี 2564 อยู่ภายใต้การดำเนินงานของบริษัท Miracle Planet จำกัด ลัคกี้สุกี้เกิดจากการร่วมทุนของ 4 ผู้บริหารที่ไม่ได้อยู่ในวงการอาหารมาก่อน ได้แก่นางสาวรสลินติยวราพันธ์ นายวิรัตโรจยารุณ นางรุ่งทิวา วิวัฒนา นันทกุล และนายอิทธิพลติยวราพันธ์ สำหรับจุดเริ่มต้นของแบรนด์ลัคกี้สุกี้มาจากหนึ่งในสมาชิกผู้บริหาร มีน้ำจิ้มสุกี้ประกอบกับที่ผ่านมาหุ้นส่วนได้ชวนไปทานอาหารที่ร้านอยู่บ่อยครั้ง ทำให้มีแนวคิดที่จะทำธุรกิจร้านอาหารบุฟเฟ่สุกี้ เพราะผู้บริโภคชาวไทยนิยมทานบุฟเฟ่อันดับต้นๆของโลก ลัคกี้สุกี้เปิดสาขาแรกที่ The People Community Mall อ่อนนุชเมื่อช่วงเดือนมกราคม 2565 รองรับลูกค้าได้ถึง 110 ที่นั่ง หลังจากให้บริการได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมาก มีรายได้วันละ 1.82 แสนบาท ขณะที่สาขาที่ 2 เปิดให้บริการที่โลตัสบางนา ขนาดพื้นที่ 500 ตารางเมตร ความจุลูกค้าได้ 170 ที่นั่ง ส่วนสาขาที่ 3 ชั้น 2 ท็อปสาธุประดิษฐ์ 49 และสาขาที่ 4 ชั้น 1 โลตัสคลองหลวง แต่ละสาขาจะใช้งบประมาณการลงทุนกว่า 25 ล้านบาท โดยเป้าหมายของ ลัคกี้สุกี้ ต้องการเปิดร้านให้ได้ถึง 4 สาขาต่อปี อยากเติบโตแบบช้าๆ เนื่องจากต้องการควบคุมในเรื่องของคุณภาพมาตรฐาน หาทำเลที่เหมาะสม เน้นเปิดร้านในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล สำหรับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของ ลัคกี้สุกี้ คือกลุ่มแมส ครอบครัว กลุ่มเพื่อน และคนทำงาน ราคาเริ่มต้น 219 บาทเท่านั้น ส่วนเมนูอาหารในร้าน ลัคกี้สุกี้ มีหลากหลาย อาทิขนมจีบ ซาลาเปา ของทอด โดยจะเปลี่ยนน้ำซุปใหม่ทุก 3 เดือนมีน้ำซุปโดดเด่นอย่างน้ำดำและน้ำเย็นตาโฟ รวมถึงน้ำจิ้มสูตรกวางตุ้งและไหหลำ ทั้งนี้จากการที่ลัคกี้สุกี้ก่อตั้งเมื่อช่วงปี 2514 ทำให้รายได้ยังขาดทุนกว่า 1.17 ล้านบาท และนี่คือจุดเด่นและความน่าสนใจของร้านอาหารบุฟเฟ่ที่กำลังมาแรงในเมืองไทยอย่างสุกี้ตี๋น้อย และลัคกี้สุกี้ที่มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 219 บาทเหมือนกัน